เปิดตัววาเลนไทน์ ในที่สุดก็ได้เห็นแล้วหนุ่มปริศนาแฟนพิม ในที่สุดนางเอกสาวพิมประภา ก็ใจอ่อนลงภาพคู่กับหวานใจ แฟนหนุ่มนักธุรกิจในวันแห่งความรัก แม้จะไม่ได้เห็นหน้าแต่ก็รู้ว่าดีแน่นอน โดยสาวพิมเผยภาพพร้อมแคปชั่นว่า My Valentine ติดอีโมจิรูปกุหลาบและหัวใจสีขาว สำหรับความรักครั้งนี้ปัจจุบันของสาวพิม เจ้าตัวเคยเปิดเผยผ่านบทสัมภาษณ์ว่า รักครั้งนี้เป็นรักที่โตขึ้น ไม่หวือหวาแต่สบายใจ พร้อมชมฝ่ายชาย น่ารักแถมใส่ใจไม่เคยลืมวันสำคัญ เรียกว่าแฮปปี้ดีทุกอย่าง สำหรับเรื่องเลิฟซีน ฝ่ายชายก็เข้าใจว่าคือการทำงาน ซึ่งเจ้าตัวก็ให้เกียรติฝ่ายชายด้วยการบอกเล่าทุกอย่างฝ่ายชายให้ได้รับรู้ ตอนนี้ความรักกับแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าสู่ปีที่ 2 แล้ว